สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของม่อนอาชีวะคุณผู้ชมซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยม่อนอาชีวะหรือว่านายธนเดชศรีสงครามนั้นเคยมีประเด็นขัดแย้งกับกลุ่มการอื่นๆที่ขับเคลื่อนในขบวนการกลุ่มม็อบสามนิ้วจนต่อมาเนี่ยถูกตั้งอาชีวะอดีตแกนนำการอาชีวะเสื้อแดงขับไล่ออกจากกลุ่มนะครับอีกทั้ง เคยพูดเหน็บแนมถึงเรื่องการเปิดรับเงินบริจาคของกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยประมาณว่ากลุ่มของตนเองก็จะไม่เปิดรับเงินเพราะจะทำให้เกิดความไม่โปร่งใสล่าสุดเนี่ยนะครับสิบสามกันยายนหกสี่ม่อนอาชีวะได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวคุณม่อนอาชีวะมีนบุรีโดยเป็นภาพที่รถของม่อนเนี่ยนะครับถูกราดด้วยน้ำมันจนเสียหายรอบคันซึ่งมีรายละเอียดบอกว่านี่ไม่ใช่นิสัยนักเลงแต่มันคือหมาลอบกัด ต่อมาเนี่ยมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่ออนุวัฒน์ภูมิมาศซึ่งเป็นกรรมการสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยโพสต์ภาพดังกล่าวของม่อนอาชีวะเนี่ยนะครับพร้อมทั้งโพสต์ข้อความประมาณว่าเป็นเรื่องของการอมเงินการทำม็อบโดยมีรายละเอียดบอกว่าผลของกรรมที่สร้างมันร้อนเป็นไฟได้เงินมาจากทำม็อบและอมไว้คนเดียวไม่แบ่งเพื่อนเอาไปซื้อรถมาใช่ไหมเลยโดนเพื่อนเอาน้ำยาลอกสีรถมาราด ให้เต็มรถเลยใครจะรู้จากบ้านม่อนใครล่ะที่เข้าออกบ้านม่อนได้เพื่อนม่อนไงเอวังจากนั้นม่อนอาชีวะโพสต์ข้อความอีกครั้งบอกว่าใช่ว่าจะทำรถผมพังแล้วผมจะไม่สามารถไปม็อบได้ถึงรถผมจะพังแต่ใจผมยังสู้ผมก็ไปม็อบได้เหมือนเดิมและผมออกไปชุมนุมตามรัฐธรรมนูญที่สามารถทำได้เพราะไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนหรือไปฆ่าใครตายถ้าใจเรายังสู้เราก็ต้องสู้เชื่อมั่นและศรัทธา แน่นอนครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดเห็นได้ชัดว่ากลุ่มขบวนการที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยอ้างเพื่อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งฉบับและก็ไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรวมถึงองคาพยพนั้นแท้จริงแล้วก็คือกลุ่มคนประเภทหนึ่งที่เต็มไปด้วยอคติที่พวกเขานั้นต่อต้านเนี่ยครับโดยไม่มีเหตุผลและไม่เป็นความจริงหรือว่ามีการสร้างเฟคนิวจากการมโนเอาเองซะส่วนใหญ่นี่คือจุดด้อยอย่างสำคัญที่ทำให้ภาพลักษณ์การต่อสู้ทางการเมืองของคนกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มกลายเป็นการต่อต้านด้วยอคติมากกว่าการสร้างสรรค์ให้เกิดสิ่งใหม่ที่ดีงามในสังคมแล้วก็ให้กับประเทศไทย อย่างที่กล่าวอ้างว่าอันเป็นการด้อยค่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยตามที่กล่าวอ้างเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะที่ผ่านมานั้นสิ่งหนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนั้นก็คือว่าพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้เนี่ยก็มักจะ มีพฤติกรรมที่ใช้วาทกรรมบิดเบือนแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีอีกประเด็นสำคัญนั้นก็คือเรื่องของเงินบริจาคคุณผู้ชมครับที่มีการแฉกันมาโดยตลอดว่ากลุ่มต่างๆนั้นมักจะมีเรื่องของการอมเงินบริจาค นะครับบอกว่าแกนนำเอาเงินบริจาคไปใช้หนี้สินส่วนตัวบ้างเอาเงินบริจาคเข้ากระเป๋าส่วนตัวบ้างเอาเงินบริจาคเนี่ยนะครับไป หาผลประโยชน์อื่นๆบ้างอย่างเช่นของม่อนอาชีวะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแกนนำที่ถูกแฉเนี่ยครับว่าเอาเงินบริจาคนั้นเนี่ยไปดำเนินการในการซื้อรถ ให้กับตัวเองนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนั้นก็คือว่าเรื่องของความเหลื่อมล้ำในการชุมนุมก็เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าคนนั้นเนี่ยนะครับมีอย่างนั้นคนนี้มีอย่างนี้คนนี้เป็นแกนนำนะเรื่องนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยความไม่โปร่งใสกับความเคลื่อนไหวที่มีผลประโยชน์แอบแฝงนั้นเนี่ยครับมันก็จะทำให้กลุ่มม็อบเหล่านี้เนี่ยเสื่อมไปในตัว ลงทุกวันนะครับก็จะได้เห็นอะไรต่างๆเนี่ยหลังจากนี้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นในสังคมไทยจะนำไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าสังคมไทยเริ่มที่จะตาสว่างเห็นความเคลื่อนไหวของคนพวกนี้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับออกมาขับเคลื่อนมาสร้างความวุ่นวายในบ้านในเมืองล้วนแล้วแต่มีผลประโยชน์อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังแทบทั้งสิ้นครับ